สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ นี่ค่ะ จะพามาดูที่พี่แดงทำให้ค่ะ นี่ค่ะ เขียวอีเลยค่ะ <laughs> เขียวอีเป็นพระอินทร์เลยค่ะ เต็นท์ค่ะ เต็นท์นักร้องค่ะ คือแดดมันมันร้อนจัดค่ะยายม่องก็อยู่ไม่ไหวค่ะ ก็เลยให้มาทำ นี่ค่ะ เป็นเพิงตรงนี้ค่ะ เออ อันนี้มันกันแดดได้ค่ะ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนแรกก็ทำเอาเอาสีดำค่ะ นู่นค่ะ ย้ายไปตรงนู้นเพราะสีดำมันไม่ มันคุมแดดไม่ค่อยได้ แต่อันนี้มันจะคุมแดดได้ได้มากกว่า อ่ะ อันนี้ เราจะได้แก้มกุ้งดอง แซลมอนดอง เนี่ยค่ะ
แกมกับปุ่นให้เขากัน
อือฮึ ก็ นี่ค่ะ ก็มันก็กันแดดได้ค่ะ เพราะแดดช่วงนี้มันเยอะ อ้าว ฟันต้นมะม่วงต้นไหนอะ
นี่ละนี่ละมันบ่ฟันมันไปบ่เป็น
ไหนอะเนี่ย ต้นใหญ่เนี่ยนะ
นี่ เอาไว้หยังมันมาเกิดหยังว่าต้นสีม่วงเลย ฟันต้นตัว
โอ้
มันสิเป็นหยัง มันสิเลือดบ่บอกว่า
ก็ ส่วนอีตรงนี้ อ้าว แล้วมาทำเป็นเต็นท์อะไรคะเนี่ย อันนี้เต็นท์นัดพบหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เออ แม่แม่มาทำไอ้ตรงนี้ทำไมอ่ะ อืม ยายม่องแกจะเป็นลมค่ะ แกก็เลยให้มาทำเป็นอย่างนี้ อ่ะกันแล้วแต่ละกัน <laughs> แล้วแต่ อ้าว อันนี้แม่เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวมันจะร้อนนั่นน่ะ เออ ไม่แต่แช่ตู้มันจะดีกว่า ก็นี่ค่ะเสาวรสของเรานะคะ ตอนนี้กำลังแบบโอ้โหขึ้น เหมือนกับปีที่แล้วอะค่ะ ขึ้นเยอะมากเลยอะ เนี่ยค่ะ ขึ้นแบบ เหมือนปีที่แล้วเลย ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วค่ะ แต่ลูกยังไม่ออกเห็นไหมคะกำลังเลื้อยใหญ่เลย เนี่ยเสาวรส แต่อีตรงนั้นเสาวรสหวานยังไม่เอามาลงค่ะ รอหน้าฝนก่อน แม่บอกมันจะได้ไม่ตาย นี่เป็นเต็นท์ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อุ้ยแต่ร้อนจริงๆค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้เสาวรสนี่ก็ทนจริงๆนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันไม่ยอมไม่ยอมนั่นแหละปลูกครั้งเดียวคือจบเลยค่ะ ได้กินตลอดเลย นอกจากเราจะขุดรากเขาขึ้นมาค่ะ เนี่ยเขาก็จะแตกแบบนี้ พอชุดชุดนั้นออกลูกเสร็จเขาก็จะเหี่ยวร่วงไปโดนน้ำก็จะร่วงไป เราก็ต้องรื้อออกค่ะ พอรื้อออกก็เซตใหม่ก็ขึ้นอย่างนี้ค่ะ แตกหน่อแตกอะไรออกมาแบบนี้ค่ะ แฟนทางบ้าน ก็ โอ้โห ดูค่ะมันร้อนจนดูขนาดดูนี่นะคะ แฟนทางบ้านร้อนขนาดไหนดูใบกล้วยค่ะ ใบกล้วยยังเหี่ยวเลยอ่ะ มันร้อนจนขนาดว่าใบกล้วยยังเหี่ยว มันร้อนจริงๆนะคะเนี่ย สี่สิบกว่าองศานะคะ อืม
ใจไม่หนู
ตายแน่ๆใช่ไหม ร้อนเกินนะเตี้ยบอกตายแน่ตู <laughs> ร้อนร้อนจุงจุงบุย <laughs> อืม เออพี่แดงคะ เออเห็นแฟนทางบ้านบอกว่าไอ้ต้นพวกนี้ค่ะ ตัดที่มันบานๆน่ะออกแล้วมันถึงจะต้นมันถึงจะยืดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ไว้คราวหน้าค่อยตัดค่ะ นี่แบบ
ให้มันเป็นพุ่มสวยจะไม่ดีกว่าเหรอคะ
มันไม่เป็นพุ่มมาสิคะมันมันบานเบอะอ่ะมันบานเบอะเขาบอกว่าให้มันขึ้นเป็นต้นมันจะเป็นร่มได้ดีกว่า เพราะถ้าอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นแล้วมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเหมือนปีที่แล้วอ่ะตาย แต่ถ้ามันเป็นต้นใหญ่ๆรากมันจะนั่นกว่า เพราะยังไงมันสุคือคือต้นอันนี้มันมันมันสูงไม่ถึงสายไฟหรอกค่ะ มันจะสูงแค่เลยหัวพวกเราขึ้นไปหน่อยเพราะว่าพอเห็นอยู่ที่อำเภอม่วงอ่ะ อันนั้นเห็นมาตั้งแต่สามปีมันก็อยู่เท่าเดิมแต่มันต้นใหญ่นะคะมันต้นจะคล้ายๆแต่มันเล็กกว่านี้อีกค่ะ
สุดมันก็จะประมาณสามเมตร
ใช่ มันไม่ถึงสายไฟแน่นอนค่ะ มันไม่น่าจะใหญ่มากค่ะต้นอันนี้ ค่ะค่ะเดี๋ยวค่อยตัดรอบๆเขาบอกถ้าไม่ตัดมันจะไม่สูงแล้วมันจะไม่โต เวลาหน้าฝนมามันก็จะตายเหมือนที่พี่แดงเคยฟันมันออกมันตาย แต่ถ้ามันต้นใหญ่รากมันจะใหญ่ขึ้นมันจะไม่ตายค่ะ อันนี้แฟนทางบ้านเขาบอกว่าป้าพิซี่เนี่ยฟันมันออกมันจะได้มันจะได้ขึ้นใช่ค่ะมันจะได้เป็นต้น ถ้าไม่งั้นมันก็จะอยู่อย่างนี้ มันจะไม่เป็นต้นขึ้น อุ้ยส่วนอันนี้นะคะใบกะเพราของเราค่ะ ไม่ไม่มันมันคือเราทำพุ่มเลยไงคะเวลาฝนมามันตายไงฮะเหมือนปีที่แล้วนะคะแต่เราต้องการเป็นต้นมากกว่า อันนี้ใบโหระพาค่ะ เอ้าโหระพาเหรอเนี่ยเออใช่ทำไม ใบมันเล็กจังอันนี้มันมันโดนน้ำท่วมอะไรไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแฟนทางบ้านแต่มันไม่ตายค่ะมันก็ขึ้นมาบางพวกก็ตายไปส่วนอันนี้ก็รอค่ะรอเสาวรส มีเพิงให้ละ แต่เสาวรสยังไม่มาลงค่ะเดี๋ยวป้าเพชซี่จะพาไปดูไอ้ ไอ้บ่อเนาะ ไปดูบ่อ ของเราไปรีวิวสิฝรั่งขี้นกอ่ะ <laughs> คิดบอกไม่ใช่ขี้นกละ <laughs> ซื้อมาผิดไม่ใช่ซื้อมาผิดหรอกคนขายหลอกดาวค่ะ เพราะว่าเราบอกว่าเราเอาฝรั่งขี้นกเขาก็จัดมาให้แบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าเขาหลอกดาว